สวัสดีนักเรียนชั้นม.5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมา ต่อกันในเรื่องของ เรื่องการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะคะ วันนี้เราก็จะเอาให้มันจบเลยนะ ทีนี้พอพวกเราฟังไปแล้วเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอให้พวกเราได้ เขียนตามอีกครั้งหนึ่ง นะคะ มันจะได้ไม่ต้องพอสไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ พอหลังจากจบบทนี้ปุ๊บเราก็จะทำการสอบกลางภาคเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าเราจะได้เปิดเรียนกันวันไหน นะคะ วันนี้2เรื่องสุดท้ายง่ายๆนะคะ เพราะว่าเรื่องอื่นมันซับซ้อนเกินไป เพราะว่าเราต้องไปเจอกันอยู่ในห้อง เดี๋ยวถ้าเราเจอกันเดี๋ยวครูจะเพิ่มเติมให้พวกเราอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตัวนี้นะคะ สิ่งที่พวกเราต้องพบเจอในวันนี้นะ ก็จะเป็นเรื่องของหลักๆคือเป็นคาบนะคะ คุณครูก็จะเพิ่มมาให้เป็นความถี่แล้วก็ความถี่เชิงมุมให้กับพวกเรา ได้รู้กันนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวนี้นะคะ วันนี้วันที่ 27 นะคะ 27 กรกฎาคม 2564 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่1ก่อนนะคะ ตัวที่1ก็คือเขาจะมาพิจารณาคาบความถี่แล้วก็ความถี่เชิงมุมของการเคลื่อนที่ ของ รถทดลองติดสปริงนะคะ เพราะว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic มีอยู่2แบบใช่ไหม มีแบบสปริงแล้วก็แบบลูกตุ้มนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดู3ปริมาณนี้ แต่ก่อนมันจะเป็น หา t เท่ากับ 1ส่วน f หรือโอเมก้าเท่ากับ2 พาย f หรือ2 พายส่วน t อันนั้นก็เป็นพื้นฐานนะคะ อันนี้เราจะมาพิจารณาเป็นของตัวเขาเลยนะคะ วันนี้วันที่ 27 นะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเขียน 07 แล้วกันนะ 27 07 2564 นะคะ เรามาดูนะคะ ถ้าเกิดพิจารณาแรงที่กระทำและแรงสปริงที่กระทำต่อ รถทดลองนี้นะคะ เราก็จะได้สมการเป็น F สปริงก็คือแรงของสปริง นะเท่ากับลบ kx นะ ทีนี้เรามาดูแต่ละตัวว่า มันคืออะไร นะ F สปริงก็คือแรงดึงกลับของสปริง นะ X ล่ะคะ X ที่พวกเราคุ้นเคยก็คือการกระจัดนั่นเองนะคะ X ก็คือการกระจัด แต่ถ้าเกิด ครูพูดถึง A ล่ะคะ A จะเป็น x max ใช่ไหม คือการกระจัดสูงสุดนะคะ จะเป็น x max คือการกระจัดสูงสุดก็คือเรียกว่า amplitude แต่อันนี้คือการกระจัดนะ การกระจัดว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตาม เขาก็จะเรียกว่าการกระจัด แต่ถ้าเกิดมันไปอยู่ตำแหน่งสูงสุดก็คือวัตถุเคลื่อนที่ได้ไกลสุด ก็จะเรียกว่า amplitude นะคะ ทีนี้มีค่า k เพิ่มขึ้นมา ค่า k คืออะไร ค่า k คือค่าคงที่หรือค่าคงตัวของสปริง ค่าคงตัวของสปริงแต่ละตัวจะมีค่าแตกต่างกันนะคะ บางตัวก็คือสามารถยืดได้ เยอะ บางตัวสามารถยืดได้น้อย ซึ่งค่า k ก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสปริงแต่ละชนิดนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงแรง เขาก็จะมาพิจารณาตามกฎของนิวตันนะคะ กฎข้อที่2ของนิวตันมีอยู่ว่าซิกมา F เท่ากับ ma ก็คือแรงต่างๆเนี่ย จะมีค่าเท่ากับมวลคูณด้วยความเร่ง นะคะ เขาก็เลยนำ ma เนี่ย ข้างบนเป็นสมการที่1นะคะ เห็นไหมคะ ครูขีดมาอย่างนี้เรียกว่าสมการที่1นะคะ ตรงนี้เรียกว่าสมการที่2นะ ก็เลยนำ2สมการนี้มาสัมพันธ์กันนะคะ ฝั่งลบ kx ก็จะมาจาก f เท่ากับลบ kx ด้านบนนะคะ มาจากตัวนี้นะ ก็เท่ากับ ma นะคะ ma เมื่อเราพิจารณาย้ายข้าง ย้าย a มาตัวนี้ก็จะได้ ลบ k ส่วน m m ก็คือมวลของวัตถุนะคะ คูณด้วย x x ก็คือการกระจัด นะคะ อันนี้คือ ความเร่งนะคะ ทีนี้เรามาดู ความถี่เชิงมุมนะคะ โอเมก้าคือความถี่เชิงมุมนะคะ ความถี่เชิงมุม หาได้จากตัวนี้นะคะ โอเมก้ากำลังสองเท่ากับ k ส่วนด้วย m ถ้าเกิดเราจะหาโอเมก้าเดียวแล้วก็ใส่ square root ฝั่งขวามือนะคะกำลังสองก็จะหายไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะหาความถี่เชิงมุมของการเคลื่อนที่ ของวัตถุติดสปริง เราก็จะได้โอเมก้าเท่ากับ square root k ส่วน m หรือ mk จำไว้ว่า mk แต่ว่าเราต้องจำด้วยตำแหน่ง m อยู่ไหน k อยู่ไหนนะคะ square root k ส่วน m k ก็คือค่าคงที่ของสปริงเขาจะกำหนดให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มวลเขาก็จะกำหนดให้เหมือนกัน นะคะ ต่อมา ทีนี้เรามาดู เมื่อกี้เรารู้แล้วนะ รู้ความถี่เชิงมุมของสปริงแล้วนะ ถ้าเกิดมี k เนี่ยนึกถึงสปริงได้เลยนะคะ K จะนึกถึงสปริงได้เลย เพราะ K ก็คือค่าคงที่ของสปริงหรือค่าคงตัวของสปริงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในตัวอย่าง ทีนี้ถ้าเกิดเราจะมาหาความสัมพันธ์ เราจะมาหาความถี่ล่ะ ความถี่เราจะหาได้จากตัวไหน จากความสัมพันธ์โอเมก้าเท่ากับ2พายส่วน t หรือ ความถี่เชิงมุม2พาย f เราก็จะได้สมการหาความถี่ของการเคลื่อนที่ แบบ simple harmonic แต่ว่าเป็นมวลติดสปริงนะคะ ได้จาก f เท่ากับ1ส่วน2พาย square root k ส่วน m นะ อันนี้คือหา ตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดจะหาคาบล่ะคะ หาคาบก็จะใช้ตัวข้างล่าง ตัวนี้ ก็จะได้ t t คือคาบใช่ไหมคะ t เท่ากับ2พาย square root mk อันนี้จะสลับกันนะ ความถี่ k จะไปอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ อยู่ใน square root เนี่ย k จะอยู่ด้านบน แต่ว่า m จะอยู่ด้านล่าง แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็น t นะคะ t เท่ากับ2พาย คาบ m จะมาอยู่ด้านบนนะคะ square root m ส่วน k นะคะถ้าสมมติว่าเราจะเอา มารวมกัน เอาโอเมก้าด้านบนมารวมกันนะ โอเมก้าด้านบนตัวนี้นะ ก็จะได้โอเมก้าเท่ากับ เขียนอีก โอเมก้าเท่ากับตัวนี้ square root ตัวไหนอยู่ด้านบนคะ k ส่วนด้วย m ก็จะเป็น3สมการ 1 2 3 ตัวนี้นะคะครูไม่อธิบายที่มานะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะงง เอาสูตรไปใช้ได้เลย เนาะ อธิบายไปอธิบายมาพวกเราก็จะงง เรามาดูตัวอย่างนะคะ วัตถุมวล 0.5 กิโลกรัมนะคะ ติดอยู่ปลายสปริงที่มีค่าคงตัว วสัน <laughs> คงตัวนะคะ 0.5 นิวตันต่อเมตร นะแสดงว่าค่าคงตัวสปริงคือค่า k นะคะ เมื่อวัตถุ เขาถามว่าคาบของการเคลื่อนที่เป็นเท่าใด คาบคืออะไรคะ คาบคือ t ทีนี้เราจะใช้สมการไหนล่ะ ด้านบนน่ะ 1 2 3 ตัวไหนคะ ใช้ 2 สิ เพราะนี่ไงคาบ เพราะฉะนั้นเราก็นำมาเลย เราเขียนกำหนดให้ก่อน โจทย์ที่เขากำหนดให้มีอะไรบ้างคะ มีค่า k ถูกไหม เท่ากับ เท่าไหร่นะด้านบน ค่า k เท่ากับ 5ครูเขียนเป็นสัญลักษณ์ค่ะ นิวตันต่อเมตร และมวลคือ m ตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะ m เท่ากับ 0.5 กิโลกรัม ทีนี้หา t ใช่ไหมคะ หา t ก็จากสมการด้านบนเลย t เท่ากับ2 พาย square root นะคะ m ส่วน k นั่นเองพวกเราก็แทนค่าตัวนี้ได้2พาย square root m คือ 0.5 หารด้วย k คือ 5 ได้เท่าไหร่คะ2พายตัวนี้เท่ากับ 3.14 3.14 แล้วกัน คูณกับตัวนี้หารกันได้เท่าไหร่คะ ด้านบน หารกันได้เท่าไหร่เอ่ย บนนี้ได้ square root 0.1 นะ square root 0.1 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ตัวนี้เป็น2นะ คูณ 3.14 นะ square root 0.1 ได้ 0.316 นะคะ อันนี้เอา3ตัวนี้คูณกันนะคะ จะได้เท่าไหร่ 0.316 คูณ 2 ใช่ไหม 2 ด้านหน้า แล้วก็คูณด้วย 3.14 นะคะ 3.14 ได้ออกมาแล้วนะคะ ได้ t ออกมาแล้ว t เท่ากับ 1.984 นะคะ หน่วยเป็นอะไรคะ คาบหน่วยเป็นวินาที แสดงว่ารถที่ติดสปริงตัวนี้นะคะ ใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลา 1.984 ถึงเขา4วินาที เขาถึงจะเคลื่อนที่ครบอะไรคะ1รอบ 1รอบคือกลับไปกลับมาถึงจุดเดิม อันนี้คือ ทีนี้เอาถามต่อ ถ้าสมมุติว่าเขาให้หาความถี่ เราจะหาได้ไหม หาความถี่หาได้ไหมคะ หาความถี่หาได้ไหม หาความถี่ เอ้า ได้ติครู นี่เด้ สูตรข้างบนนี่เด้ เอามาหาความถี่ ยุ่งยากไหมคะนักเรียน ยุ่งยากนะคะ เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้น เพราะอะไร เพราะเรารู้แล้วว่า f เนี่ย ถ้ามันง่ายๆเลยมันเท่ากับ1ส่วน t t เราหามาหรือยัง หามาแล้วนะคะ เมื่อ t มันหามาแล้ว เราก็เอามาส่วนได้เลย เห็นไหม ง่ายบ่ เรียนน้ำคู่นี่ ง่ายที่สุดแล้ว 1ส่วน 1.984 โอ้ยครูค่ะ หนูอยากหาแบบนั้นได้บ่ ได้ค่ะ ได้เลย แต่อยากให้ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ พอเรารู้ t อยู่แล้วไง ไม่จำเป็นต้องไปหาสูตรยากๆอีก เอา ถ้าพวกเธอหา พวกเธอต้องหา1ส่วน2พายมาก่อน แล้วพวกเธอค่อยเอา square root เอา k หารด้วย k ตั้งหารด้วย m ถอด root ออกมาอีก นะ มาคูณกันอีก เสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเราเอามาคูณได้เลย เอาตัวนี้มาหารได้เลย มาคูณว่างั้น ไม่ใช่นะคะ เอามาหารได้เลยตัวนี้ เห็นไหม ไหน หารออกมาสิ กดสิ หารออกมาแล้วเท่าไหร่คะ 1 หาร 1.984 ความถี่ได้ออกมาแล้วนะคะ มีค่าเท่ากับ 0.50 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้หมายความว่าไง ความถี่เท่ากับ 0.50 เฮิรตซ์ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าใน 1 วินาทีเนี่ย วัตถุเคลื่อนที่ได้ 0.5 รอบ ก็คือครึ่งรอบ 1 วินาที มันจะครบรอบตอนไหน ครบรอบก็ประมาณ 2 วินาที เห็นไหมคะ ตัวนี้เกือบ 2 แล้ว ถ้าเราปัดก็จะเป็น 2 วินาทีเลย เห็นไหม ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะ รสหวานทานง่ายนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ มีอีกไหม เอ้า มีอีก อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะนักเรียน เสียงอาจจะดังหน่อยนะนักเรียนเพราะว่า หูฟังครูใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องไปซื้อใหม่หรือเปล่า ต้องไปซื้อใหม่แล้วนะ เรามาดูตัวนี้นะคะ ยังอยู่มวลติดสปริงเหมือนเดิมนะคะ บอกว่าวัตถุมวล 2 กรัมนะ ทีนี้ 2 กรัมนะคะ มีค่าคงตัวสปริง 5 นิวตันเหมือนเดิมนะคะ เคลื่อนที่แบบ simple harmonic หรือ harmonic อย่างง่ายนะคะ จงหาความถี่ เชิงมุม ความถี่เชิงมุมเดี๋ยวเรามาดูก่อนเขากำหนดตัวไหนให้บ้างนะคะ เขากำหนดมวลคือกำหนด m มาให้นะคะ เท่ากับ m ก่อนแล้วกัน ค่อยมาเขียนตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่าคงตัวสปริงคือค่า k ตอบพร้อมกันนะคะ ทีนี้ต่อไปเขาถามหาอะไรคะ สิ่งที่เขาถามหาคือความถี่เชิงมุม ความถี่เชิงมุมคือโอเมก้านะคะ ถามหาโอเมก้า เพราะฉะนั้น ดูที่เขากำหนดให้ก่อนนะคะ เขากำหนด m มาให้เท่ากับ 200 กรัมนะคะ แต่หน่วยกรัมเราใช้ไหมคะ เราไม่ใช้นะคะ เราใช้ในหน่วยกิโลกรัมนะคะ ก็จะเป็น 0.2 กิโลกรัม ใครไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ 0.2 กิโลกรัม เอา 1,000 หารนะคะ ต่อมาเป็นค่า k เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ค่าคงตัวของสปริง ค่า k คือ 5 นิวตัน ต่อเมตรนะ ถามหา โอเมก้า จากเมื่อกี้นะคะ โอเมก้าเท่ากับ square root k ส่วน m แม่นบ่ ดูข้างบนนะคะ นี่ไง โอเมก้าเท่ากับ square root k ส่วน m นะคะ แล้วก็เอาลงมาเลย เห็นไหมคะ แทนค่าได้เลยนะคะ ใส่ square root ไปก่อน k คือ 5 m นะคะ 0.2 อุ๊ย ได้เท่าไหร่เอ่ย 5 หารด้วย 0.2 ได้เท่าไหร่คะนักเรียนทุกคนคะ โห ได้เท่าไหร่คะ 5 หารด้วยส่วน 0.2 ได้เท่าไหร่คะนักเรียนทุกคนที่น่ารักทุกคนค่ะ ได้ 25 นะคะ ถอดรูท 25 ออกมาได้เท่าไหร่คะนักเรียนที่น่ารักทุกคนคะ ถอดรูท25ได้5นะคะ ได้5นะคะ หน่วยเป็น เรเดียนต่อวินาที จบ ง่ายไหม ง่ายนะคะ ทีนี้ สำหรับคนไหนที่ยังไม่เขียนงานคุณครูส่งสักหนึ่งงานเลยนะคะ ให้พวกเรากลับไปตามนะ ตามงานเดิมๆที่คุณครูส่งไว้ในแชทนะคะ แล้วก็ส่งมาทางนี่แหละ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันตอนไหนนะคะ ถ้าสถานการณ์มัน คลี่คลายเราก็จะได้มาเจอกัน นะคะ คนไหนที่อ่านแต่ไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบเลย กรุณากระตุ้นตัวเองด้วยนะคะ กรุณากระตุ้นตัวเองด้วย หรือคนไหนที่แบบหนักสุดเลยคือไม่เคยเข้าของคุณครูคนไหนสักวิชาเลย อันนี้ให้เรียนกระตุ้นตัวเองด้วยนะคะ รับผิดชอบตัวเองด้วย เพราะว่า ตอนนี้คือเราอยู่ห่างกันไง เราจะไปจี้ไปจี้ไปจี้กันก็ไม่ได้ ก็เข้าใจพวกเราอยู่นะคะคนไหนที่ทำงานก็อย่างที่คุณครูบอก พวกเราก็ต้องแบ่งเวลามาด้วยนะคะทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ให้การเรียนการสอนของเรามันดำเนินต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เข้ามาสักทีอะไม่มา เคลื่อนไหวไม่มาอะไรเลย เปิดอ่านเฉยๆหรือไม่อ่านเนี่ย อันนี้ก็คือมัน เริ่มจะ อืดๆอาดๆแล้วนะ พวกเราต้องกระตุ้นตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นของครูเนี่ย2 ชั่วโมงครูไม่ได้สอนพวกเธอถึง2 ชั่วโมงสักทีใช่ไหม ไม่เหมือนอยู่ในห้องเด้อยู่ในห้องบางทีก็เลยไปนู่น อันนี้ก็คือเยอะสุด ประมาณ 40 นาทีไหม ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้พวกเรากระตุ้นตัวเองด้วย ให้กำลังใจพวกเรานะคะ ถ้าโควิดซาเราก็คงได้มาเจอกันนะคะ ที่แรกว่าจะเอาให้จบคงไม่จบหรอก เดี๋ยวให้พวกเราค่อยๆเขียนไปแล้วกัน วันศุกร์ก็คุณครูก็อาจจะอัดคลิปแล้วก็ลงให้พวกเราเป็นแบบนี้นะคะ สัปดาห์หน้าก็ค่อยสอบก็ได้ นะคะ สอบ กลางภาคนะ บางคนไม่ได้มีคะแนนเด้เพราะว่ายังบ่ส่งงานครูจักอย่างเลยนี่เห็นบ่ เพราะนั้นก็กระตุ้นตัวเองนะคะนักเรียนทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ บาย